รังสวยครับ สุดๆไปเลยครับ นี่ฮะโอ้โหอย่างแจ๋วเลยพี่น้อง จุงกระไม่พบนครุบครุบเนี่ยครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาอยู่กับผจญภัยที่บ้านนอก อีกเช่นเคยวันนี้ วันอะไรอ่ะวันนี้วันอะไรวันพฤหัสนะครับผมวันที่อะไรจำไม่ได้แล้ว พอดีวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยพี่น้องไม่ได้ออกไปไหนนะครับตกตั้งแต่ มืด นะครับในช่วงใกล้เช้าเกือบรุ่งเช้านะครับแล้วก็ตกทั้งวันตกหยุดตกหยุดตกหยุดไม่หยุดไม่มีทีท่าว่าจะตกหยุดนานๆนะตกตลอดเลยก็เลย ไม่ได้ออกไปไหนพี่น้องวันนี้ก็เลยว่างก็เลยทำบ่วงดักหนูทำเสร็จแล้ว20อัน แล้วก็ไปหาที่ดักหนูนะมันมี FC ท่านหนึ่งบอกว่าทำไมไม่หาดักหนูบ้างอ่ะผมก็ไปทำบ่วงเสร็จแล้วก็ไปหาที่ดักหนูปรากฏว่า รูหนูไม่มีสักรู <laughs> ไม่มีหนูเลยพี่น้องไม่มีเลยไม่มีรูหนูไม่มีทางเดินไม่มีอะไรเลยครับผมก็หลังจากที่หาเสร็จแล้วนะพี่น้องก็เลยช่วงที่เดินหานะเพลินไปเจอผึ้งอยู่2รังโอ้โหแบบ มีคลิปลงแล้วแล้วรังใหญ่ด้วยนะ หัวน้ำเท่าแขนนะเท่าแขนนะพี่น้องเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีน้ำไหมเพราะว่าฝนตกทั้งวันเนี่ยถ้าเกิด หัวน้ำไม่ปิดนี่คือเขาจะดูดออกนะ ต้องรอให้แบบ ฝนหยุดตกทิ้งช่วงมาสักอาทิตย์หนึ่ง10 วันนะเนี่ยเราจะเริ่มใส่น้ำใหม่เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีน้ำหวานหรือเปล่าเจอ2รังเอ้ย3รังแต่เอาได้น่าจะแค่2รังหรือรังเดียวเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะเป็นแบบไหนไปครับผม ไปครับผม ตอนนี้ก็ฝนยังรินอยู่เลยครับ ตกทั้งวันเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุดพักหนึ่งก็สู้มาอีกครับ โอ้พี่โกดตกปลา ไปครับ พักหนึ่งก็หยุด อีกพักหนึ่งก็มา <laughs> ทั้งวันอ่ะโอ้ เซ็งเลยครับไม่ได้ออกไปไหนเลย หาที่ดักหนูก็ไม่มีเลยพี่น้อง ไม่มีรูหนูไม่มีอะไรเลย อยู่ขอบบอครับผมหมานเฉย แน่นอนจริง เดี๋ยวเพื่อนๆถามว่ากระจกตรงนี้หายไปไหนนะครับ แตกนะพี่น้องขี่รถไปรับแฟนขี่ช้าๆอย่างนี้แหละช้ากว่านี้อีก อยู่หมามันก็เดินตัดหน้าครับเหยียบโบ๊ะ <laughs> กลางตัวเลย แล้วก็ล้มครับ ไปครับผม อยู่ตรงนี้แหละ จอดรถไปนี่ครับ ไป เก็บอุปกรณ์แล้วก็ไปเลยครับ อยู่ไม่สูงนะพี่น้อง อยู่ต่ำๆ อยู่ต่ำๆ โอ้อ้อยเพิ่งตัดไปเขากลิ่นหอมมากเลย หอมอ้อยครับ แข็งมากเลยนะอ้อยแบบเนี้ย โคตรแข็งอ่ะ เคยกินโอ้โหฟันแทบแตก นี่รังแรกอยู่นี่ครับ รังแรกไม่ใหญ่นะพี่น้องแต่หัวน้ำเดี๋ยวต้องเช็คดูว่าเป็นแบบไหน นี่ครับผมอยู่ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวขอเวลาเตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งครับ ไปครับผม จุดพันเรียบร้อย ดูว่ามีน้ำหวานไหม นี่ จัดสุดจัดยืนไปก่อนครับ โอ้ยฝนตกงี้ดุแน่นอนพี่น้อง ปกติมีบ้านผมก็ดุอยู่แล้ว มีน้ำหวานไหม ฝนตกบ่อยขนาดนี้โอ้โหเป็นรูพี่น้อง เป็นรูครับผม เป็นรูเสียงว่าจะไม่มีน้ำหวานถ้าไม่มีก็ไม่เอาครับ มันจะเอาไปทำไม ถ้ามีพอประมาณก็เอาแต่ถ้า มีนิดเดียวไม่เอาครับ ต้องลุ้นแล้วครับ ต้องลุ้นแล้วจะมีไหม มีนิดเดียวครับมีแต่ไม่เต็มไม่เอาครับผม ไม่เอาแล้วตอนนี้ไม่ผ่าน ไป ต่อครับ มีรังหนึ่ง ไปครับผม เนี่ยตามมาด้วยนะดูดิ ตามมาจากการผมด้วยนะแต่มันยังมีควันอยู่ก็เลยไม่เป็นไรครับ นี่ ยังมีควันอยู่ รังที่สองอยู่ตรงนี้ครับ โอ้โหอยู่ตามพุ่มไม้พี่น้องขอบสระ รังนี้รังใหญ่หน่อยหัวน้ำเบลอเลยครับ น้ำใหญ่ ไป ครับผมเดี๋ยวขอวางกระเป๋าแป๊บนึง เดี๋ยวเกะกะ โอ้นู่นครับ เบลอเลยพี่น้องหัวน้ำใหญ่เลยครับ โอ้โห กรรไกร อันนี้ไม่ใช่ของโซโลนะฮะที่ผมบอกว่าใช้กรรไกรโซโลคือใช้แล้วโซโลดีมากครับคม กิ่งไผ่ใหญ่ๆนี่ตัดขาดกึบกึบกึบเลยพี่น้อง อันนี้คือออกแรงเยอะอันนี้สำหรับแต่งกิ่งพุ่มไม้หน้าบ้านอะไรแบบเนี้ย ดีอยู่เพราะมันเหน็บมือครับ แต่ใช้งานหนักไม่ work เอ้า มองไม่เห็นหัวน้ำเลยครับไม่รู้ว่าน้ำหวานมีไหม ต้องตัดรังนี้ยังไงต้องตัดนะเพราะมองไม่เห็นหัวน้ำหวานครับ โอ้เซ็งเสียดายหัวใหญ่ขนาดนี้ถ้าเกิดมาเจอก่อนนี่ น้ำหวานเต็มแน่นอนครับ โอ้ภาพมันจะมืดไหมถ้าภาพมืดต้องขออภัยนะพี่น้อง แสงตรงนี้ไม่มีเลย เอาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว เขายังไม่ต่อยไม่ใช่ว่าไม่ดุนะ เดี๋ยวทำให้เล่นไปครับนี่ครับ อยู่ไหน จะตัดแล้วครับ เอ้ย เอาละ ตรงไหนอีก โอ้โหติดทวัน โอ้ยหัวน้ำไหม มาละกักเลยพี่น้อง ดูอันนี้ยังติดอีก ไม่ ใหญ่ๆครับ สุดจัดครับผม โอ้โห ไปสลัดตัวไกลๆก่อน ใส่แค่นี้ก็ได้ครับ เอ้ย เอ้ามาไฟแช็กเฉย ไฟแช็กหมด ไฟแช็กหมดไอ้บ้าก็นึกว่ามาไฟแช็ก สลัดครับ หัวน้ำครับ ไม่เต็มนะพี่น้องฝนตก ก็เลยไม่เต็มครับ แต่น้ำดีมาก มาแล้วครับ รังที่สองครับน้ำเกือบเต็มครับผม รังสวยครับ สุดๆไปเลยครับ นี่ฮะโอ้โหอย่างแจ๋วเลยพี่น้อง ปาด คักขนาดครับผม สุดยอด <laughs> โอเคครับผม ไป อ่ะโอเคครับผม ก็ได้มาแล้วหนึ่งรังครับนี่ครับ <laughs> อุปกรณ์ถ่ายทำ เกะกะเยอะแยะไปหมด ก็ เจอสามนะพี่น้อง รังแรกที่ตีรังที่สองที่ได้ส่วนรังที่สามนี่คือ เขากำลังสร้างครับรังเล็กเดียวน่าจะเป็นมิ้มหอยโข่งครับ ก็เลย ไม่เอาไม่เช็คดูดีกว่าปล่อยไว้ครับปกติรังเล็กผมก็ไม่ตีอยู่แล้วนะครับผม โอเค นึกว่าวันนี้จะไม่มีคลิปซะแล้วเนาะ หาที่ดักหนูก็ไม่มีโอ้เซ็งเลยครับสาทำวงเสียแล้ว ป่าอ้อยอย่างนี้ ที่อื่นหนูเยอะนะแต่ที่นี่ไม่มี เซ็งแล้วผมโอเคฝากติดตามไลค์แชร์ครับเจอกันคลิปหน้าครับผมพรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกก็คงจะได้ออกทริปปกติ นะครับผม แต่ถ้าเกิดตกก็ เซ็งเลยครับ ไปครับติดตามสถานการณ์ฟ้าฝน ในวันถัดไปครับขอให้พรุ่งนี้ฟ้าใส ฟ้าสว่าง นะครับขอให้เมฆฝน หมดภายในวันนี้เลยนะครับ เนาะจะได้หากินง่ายๆหน่อยโอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ